รับตบที่ขอให้บอกนี่ครับรับตบได้อีกแล้วครับวันนา แล้วตี ยังอยู่มาแต่ว่าบอลสามไล่กลับมาไม่ข้ามครับไม่ผ่านเน็ต โอ้โหแต้มนี้สู้กันนาน ยี่สิบต่อสิบ ไทยนำสิบคะแนน ออนุมาเซิร์ฟ เล่นวอลเลย์บอลไทยลีกทีมภูเก็ตนะครับ ออนุมาสิทธิรักษ์ เสิร์ฟออกหลังไปคะแนนของอาร์เจนตินา อืมล็อกได้ครับ ทีม Macao นี่ก็ชอบทีมเป็นรองครับเชียร์อาร์เจนตินา เปียนุชลงมารับเสิร์ฟ ย่อลงไปตั้งขึ้นมาตบ งัดโดงลึก ลองได้แต่ว่า ต้องแก้ไขครับนุสรา มาที่หัวเสาเคาะ บอลสองอนุมา under ให้ ตบมาตบตามน้ำนะครับวิลาวัน ดักเอาไว้ได้แล้วออกครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง อัมพรย่าผาเสิร์ฟครับ ชาวจังหวัดนครสวรรค์อายุยี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ตั้งให้ รับได้ครับมาแล้วนุสรารับเองคนอื่นก็ต้องเซตแล้วครับ อืม กลัวจะโดนเน็ต มาริกาครับคิดว่าอยู่ชิดเน็ตไม่กล้าเล่น เฟรชโกรูเซียเซิร์ฟ สิบสามต่อยี่สิบเอ็ด ให้บอลเร็วโอ้โห จังหวะพลาดไปนิดนึงครับปลื้มจิต ปลื้มจิตถินขาว เล่น วอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกกับ ทีมสุพรีมนครศรีธรรมราชนะครับ นุสรา ตี ตั้งให้บอลหลัง ไม่เหลือครับตบลูกนี้ ยี่สิบสองต่อสิบสี่
Substitution by Thailand, number thirteen out, number nineteen Kiao Ban Ding in.
เปลี่ยนตัวครับทีมไทยเปลี่ยนเอาสนธยาแก้วบัณฑิตหมายเลขสิบเก้าลงนะครับสิบหกนี่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตครับชุดแชมป์ วอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกนี่ครับลงมาเสิร์ฟพรพันธ์เกิดปราด กับทีมนครนนท์นะครับได้แชมป์ สิบห้าต่อยี่สิบสองอาร์เจนตินาตามหลังไทย เจ็ดคะแนนนะครับ ได้เซิร์ฟโดยจอสฟิน่า พรพันธ์ครับให้ตีโอ้โหหัวเสาซ้ายสนธยาแก้วบัณฑิตครับตี ยี่สิบสามครับขึ้นแท่นต้องการอีกสองแต้มทีมไทยจะได้เซตแรก ปิลวันเซิร์ฟ ตั้งให้หัวเสาหยอดมาหยอดออกครับ set point เก้า set point ของทีมไทย ทีมไทยนะครับ ตั้งให้แดนหลังตี รับได้ครับวนา ลึกไปหน่อย ลึกก็เล่นไม่ได้เป็นคะแนนของอาร์เจนตินาครับขยับขึ้นมาเป็นสิบหกต่อยี่สิบสี่ หมายเลขสิบเก้านั่นนะครับสนธยาแก้วบัณฑิตก็ ติดทีมชาติชุดไปคัดเลือกโอลิมปิกด้วยที่ญี่ปุ่นนะครับ นาตาชาเซิร์ฟ ให้บอลสั้นมาอีกครั้งครับพรพันธ์บอลหลังตีรองได้ เขาก็เล่นบอลสั้นแล้ว บล็อกออกไปครับอาร์เจนตินาได้แต้ม ก็ยังเป็น set point ของทีมไทยนะครับ
Time out by Thailand.
มีเวลานอกไว้เหลือเอาไว้ครับแม้ว่าแต้มห่างแต่ว่าก็ต้องขอสักหน่อยครับโค้ชเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร ก็น่าจะเป็นสัปดาห์ที่เราทำคะแนน ได้นะครับทำคะแนนสะสม ก็ลุ้นเพื่อเล่นรอบสุดท้ายที่เมืองจีนนะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ครับ จะชิงกันวันที่หนึ่งกรกฎาคม
Bien cerrado. Y si nos pasan alguna diagonal, ella la va a defender. Obliguémosla a pegar la diagonal.
โค้ช โอราซิโอบาสติสนะครับ ของอาร์เจนตินาก็คุมทีมอาร์เจนตินาตั้งแต่ปี สองพันแปด เคยคุมสโมสรนะครับคุมสโมสรจิมนาเซียนะครับสำหรับโค้ชบาสติส ได้แชมป์วอลเลย์บอลลีกของอาร์เจนตินาสองสมัยดูครับ set point ครั้งของทีมไทยขึ้นตี ยังได้ครับตั้งขึ้นมา ห่างเน็ตครับห่างเน็ตแล้วฉลับโอ้โห นิดเดียวยังไม่ได้ครับนี่ได้ set point ไปสามครั้งที่สี่ก็ยังไม่ได้ โอ้โหจาก สิบห้าต่อยี่สิบสี่ ตอนนี้ขยับเข้าไปเป็น สิบแปดต่อยี่สิบสี่ แล้วครับ นาตาชาเซิร์ฟ
แต่ก็ยังดีนะครับเราเป็นฝ่ายรับนะครับ แล้วก็ได้เล่นก่อนครับโอ้เขาติดเน็ตเลยนะครับ
เรียบร้อยครับเซตแรกทีมไทยชนะไปครับ
ยี่สิบห้าต่อสิบแปดครับใช้เวลาไปแค่ยี่สิบเอ็ดนาทีครับ
เราให้ชมช่วง กลางเซตแรกนะครับเดี๋ยวเซตที่สอง